มา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ทอดไข่ ทอดไข่เจียวนะครับ ทอดไข่นี่ คันบ่อยากให้ไข่ติดกระทะก็ต้องน้ำมันร้อนๆ นะครับ คันอิหยังยากเฮาอย่าเฮ็ด เฮ็ดแต่เรื่องง่ายๆ นะครับ ถิ่มไป เปลือกไข่ก็มีประโยชน์กับต้นไม้คือเก่า นี่ ไป
ไปไหน
นี่ มา นั่งลงสิ ไปไหนลูก อันนี้ก็จี่ไข่ รอแต่น้ำมันฮ้อน ทอดได้ คันเฮ็ดให้มันยาก มันยาก ชีวิต ห้ามให้มันยาก ผักหอมมันอยากใส่เฮาเก็บมา หัวมันใส่บ่ได้ ถิ่ม ปังตอนี่เป็นปังตอเบอร์ใดก็บ่ฮู้ ผักนี่เฮาบ่อยากใส่หลายก็ถิ่ม อู้ หอม ผักหอมนี่พี่น้อง หอม การใช้ชีวิตอย่าเฮ็ดให้มันยากครับ เอ้ย กินที่กินหน่อยนึง นี่ ผักหอมใส่เข้าไป แค่นั้นเอง ไม่มีปัญหา ใส่แต่น้ำมันหอยก็พอ ทอดไข่ นี่ หรือว่าสิใส่ <coughs> น้ำปลาหน่อยก็ได้ เพิ่มความเค็ม ไม่มีหยังยาก เรื่องง่ายๆ โลด ทอดไข่นี่ คักปานหยัง เอ้า ไม่เห็นหน้านี่ เหยียบมาในบังต้นขนุนนี่ ลูกครับ ไปโรงเรียน ตื่นเช้ามาก็ไปโรงเรียน เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินไปโรงเรียน ประมาณนั้นนะ ทอดไข่ฮ้อนๆ เอา ไฟจักหน่อย ไฟได้ที่แล้วก็ทอดจวด ประมาณนี้ บ่มีหยังหลาย บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ประมาณนี้แหละ อยู่นำบ้านนอกบ้านนา นำไฮ่นำนาครับ ก็ประมาณนี้แหละ ส่ำนี้แหละ ฮ้อนแล้วบ่น้ำมัน ฮ้อนยัง อยากฮู้ว่าฮ้อนบ่ฮ้อน เอาผักใส่ สุดยอด โอ้ย จวดแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ทอดไข่บ่หยังยาก หลายคนหาว่าผมเฮ็ดสกปรก มีสกปรกหม่องใด บ่สกปรก ไข่ใส่น้ำมันหลายๆ ฟูตัว โอ้ หอม จวดจ้าด สุดยอด เด็กน้อยก็มักทอดไข่ มีหยังหลาย ชีวิตคนเฮา บ่โดนก็ตายล่ะพี่น้อง มีหยังหลาย บ่แม่นผู้ดีผู้เด้อหยังนี่ ไผสิคือคุณนอกคุณนายเพิ่น เฮ็ดจั่งซี้ว่าสกปรกว่าซั่นน่ะ สกปรกหม่องใด สกปรกจั่งใดพี่น้องเนาะ <coughs> หลายคนมีคนถามมาว่าปังตอผมเบอร์หยังนี่ล่ะครับพี่น้อง ปังตอก็สิประมาณนี้นะ ใช้ดีเด้พี่น้อง ผมซื้อมาอันละ 1,500 เวลาสับเนื้อสับหยังนี่ โอ้ จวด บ่ต้องห่วง สีงามบ่ล่ะ ใส่น้ำมันสีหลายๆ หน่อย สีงามเลยพี่น้อง ธรรมดาทอดไข่ เห็นบ่ นี่พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินไปโรงเรียน บ่มีหยัง ส่ำนี่แหละ ส่ำนี่แหละชีวิต ตื่นเช้ามาก็ได้อยู่กับลูกกับเต้านะครับ <coughs> นี่ก็ เดี๋ยวก็ได้ล่ะพี่น้อง ขาวล่ะ ไอ้เหลืองล่ะ หอมล่ะ ส่ำนี่ก็สุดยอด บ่มีหยังหลาย ไปเอาจานมา ไปเอาจานมา ได้เรื่องแล้ว ไปเอาจานมา เร็วๆ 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 หอม โอ้ หอมอีหลีนี่ บ่ได้หอมอีหลีเด้อ หอมอีหลีเด้อ บอกให้หอมขนาดเด้อนี่เด้อ บ่ได้หอมเล่นๆ เด้อ หอมอีหลีเด้อนี่เด้อ อุ้ย นี่ หอม บ้านๆ ครับ ชีวิตบ้านๆ ครับ บ่มีหยัง ผู้ใดสิว่าใดก็ซ่างนะครับ ก็คือวิถีชีวิตบ้านๆ ของผมแบบนี้แหละ นี่ เหลืองหอม บ่มีหยัง มา เหลืองหอม เอา เอา พู้น เห็นบ่ พู้น มีหยัง ไป พี่น้อง ส่ำนี่แหละ สวัสดีครับ